ถ้าชีวิตคุณยุ่งเหยิงอยู่ ต้องดูคลิปวีดีโอเนี่ย วิธีเปลี่ยนชีวิตที่ยุ่งเหยิงให้ดีขึ้น คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมชีวิตเราถึงได้ยุ่งเหยิงขนาดเนี้ยนั่นเป็นเพราะว่าคุณดึงดูดมันเข้ามาในชีวิตของคุณเอง คุณอาจจะบอกว่าพี่เล็กบ้าไปแล้ว ใครเขาจะดึงดูดความยุ่งเหยิงเข้ามาในชีวิตของตัวเอง คุณนั่นแหละคือคนบ้ากว่านั้น คุณดึงดูดมันเข้ามาในชีวิตของคุณเอง โดยการเพ่งความสนใจไปในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ คุณเพ่งความสนใจไปในสิ่งที่คุณไม่ต้องการตลอดเวลา คุณเลยดึงดูดความยุ่งเหยิงเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วพอคุณเจอสถานการณ์ที่เลวร้าย คุณเจอปัญหา คุณพยายามแก้ไขมัน พยายามแก้ไข แก้ไข แก้ไข ยิ่งคุณแก้ไขมากเท่าไหร่ คุณยิ่งแพร่กระจายพลังงานลบออกไปมากเท่านั้น คุณยิ่งเจอกับเรื่องเลวร้ายมากขึ้น คุณเจอเรื่องเฮงซวยมากขึ้นเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณเจอสถานการณ์ที่คุณไม่ต้องการ เพิ่มมากขึ้นในชีวิตของคุณ โดยที่คุณก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น สิ่งเหล่านั้นมันเคยเกิดขึ้นกับพี่เล็กแล้ว ในขณะที่พี่เล็กเจอปัญหาที่มีหนี้สินหลายล้านนะ พยายามที่จะแก้ปัญหา แก้ยังไงมันก็แก้ไม่ตก คุณเองก็เครียดนะกังวลกุ้มใจ ในสมองมีแต่คิดแต่เรื่องตัวเลขว่าจะหาเงินที่ไหน มาใช้หนี้เขา ยิ่งคิดก็ยิ่งมืดแปดด้าน หาทางออกไม่เจอ เจอแต่ความมืดมิด คิดไม่ออก ก็เลยฟุ้งซ่านมาก เลยเข้าใจความรู้สึกของคนที่จะฆ่าตัวตาย วันที่เจอปัญหาและมืดแปดด้าน คุณรู้ไหมยิ่งคุณคิดมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณพยายามหาทางแก้มากเท่าไหร่ ในอารมณ์ที่คุณเครียดและคุณกุ้มใจ คุณวิตกกังวลเนี่ย คุณจะไม่สามารถหาทางออกได้เลย คุณยิ่งดึงดูดปัญหาเข้ามาในชีวิตของคุณเพิ่มมากขึ้น ดึงดูดสิ่งเลวร้ายเข้ามาในชีวิตของคุณเพิ่มมากขึ้น หากคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้น เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ยุ่งเหยิงของคุณให้ดีขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณต้องทำก็คือ คุณต้องเลิกสนใจมัน โดยการดึงความสนใจคุณออกจากสิ่งที่เป็นความกังวล สิ่งที่ยั่วยุให้คุณโมโห ให้คุณโกรธ สิ่งที่ยั่วยุให้คุณตำหนิติเตียนคนอื่น หรือโยนความผิดให้คนอื่น แล้วหาความรู้สึกที่ดีกว่าที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้น หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งคือ คุณต้องหยุดหาทางแก้ไข แล้วเริ่มรู้สึกดีได้แล้ว คุณต้องเริ่มรู้สึกดี หยุดที่จะหาทางแก้ไข เพราะคุณจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้เลย ด้วยพลังงานคลื่นความถี่ระดับเดียวกับที่คุณสร้างมันขึ้นมา ยิ่งคุณหาทางแก้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งรู้สึกว่าคุณเจอทางตันมากเท่านั้น ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นกับพี่เล็กมาก่อนแล้ว วันที่พี่เล็กมีปัญหาเรื่องหนี้สิน พยายามที่จะหาวิธีแก้ปัญหา ตั้งใจที่จะแก้ปัญหา ยิ่งแก้ยิ่งเจอ ยิ่งหนี้เพิ่ม ยิ่งแก้ยิ่งหนี้เพิ่ม จนตัวเองต้องเลิกสนใจมัน แล้วหาความรู้สึกดีๆ ที่ดีกว่าน่ะ พี่เล็กมองถึงผลลัพธ์ที่ดีที่ทำให้เรารู้สึกดี เพ่งความสนใจไปที่ผลลัพธ์ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลาย วันนี้พี่เล็กมีวิธีการที่จะยกระดับความรู้สึกของเราให้เรารู้สึกดีขึ้นในเวลาสั้น ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆที่พี่เล็กอยากให้พวกเราไปลองฝึกดู 3 วิธี วิธีแรกคือให้คุณนึกถึงหรือมองหาอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ คุณอาจจะมองไปที่พ่อแม่ของคุณ คุณอาจจะมองไปที่คู่ชีวิต หรือมองไปที่ลูก หรือมองไปที่สัตว์เลี้ยงที่คุณรัก หรือคุณอาจจะลุกขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถเพื่อเต้น เพื่อยกระดับพลังงานสั่นสะเทือนของคุณ หรือคุณอาจจะร้องเพลงโปรดของคุณ ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ จนกระทั่งคุณรู้สึกดี วิธีที่สองคือ ถ้าคุณไม่สามารถทำวิธีแรกได้เนี่ย ให้คุณทำวิธีที่สอง โดยพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน จนกระทั่งความรู้สึกคุณเปลี่ยน จนกระทั่งพลังงานสั่นสะเทือนของคุณเปลี่ยน คุณอาจจะพูดว่า เดี๋ยวมันก็ดีเอง ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลง ฉันแน่ใจว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง เดี๋ยวมันก็ดีเอง ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลง ฉันแน่ใจว่ามันจะดีขึ้นเองนะให้คุณพูดอย่างเงี้ย จนกระทั่งความรู้สึกคุณเปลี่ยน จนกระทั่งพลังงานสั่นสะเทือนคุณเปลี่ยน เบาบางขึ้น วิธี3คือสร้างความเร้าใจ การเร้าใจเนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและรวดเร็วที่สุดในการยกระดับพลังงานสั่นสะเทือนของคุณให้สูงขึ้น ความรู้สึกเร้าใจนะมันเป็นการปลดเปลื้อง ความรู้สึกที่อยู่ลึกสุด ของจิตวิญญาณของคุณ มันเป็นการที่ทำให้เรายกระดับการสั่นสะเทือนของเราได้เร็วขึ้นเพียงแค่คุณอาจจะใช้แค่รอยยิ้มและให้คุณนึกถึง ภาพของอาจจะนึกถึงภาพของเด็กที่น่ารักหัวเราะแก๊ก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 เนี่ยหรือนึกถึงอาหารจานโปรดของคุณ โดยการที่ให้คุณใช้รอยยิ้มที่เป็นรอยยิ้มที่เกิดจากภายใน รอยยิ้มที่จาก ข้างล่างของตัวคุณเองขึ้นมา ดึงดูดจากข้างล่างดึงดูดจากท้องของคุณขึ้นมานะนึกถึงเหตุการณ์เหล่านั้นให้ด้วยความรู้สึกรัก ด้วยความรู้สึก เอ็นดู แล้วก็อยู่กับความรู้สึกนั้นให้นาน แล้วก็แทนที่ด้วยความรู้สึกที่คุณรู้สึก ซาบซึ้งใจกับบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่คุณมี หรือชื่นชม อะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณทำเหล่านี้ให้นานที่สุด เท่าที่จะนานได้ แล้วเมื่อคุณรู้สึกดีในสิ่งที่คุณต้องการให้นานที่สุด ให้คุณฝึกฝนน่ะ3วิธีการเนี่ยซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆนะคุณอาจจะฝึกฝนวิธีการเดียวหรือฝึกฝนทั้ง3วิธีก็ได้ เพื่อยกระดับพลังงานสั่นสะเทือนคุณให้สูงขึ้น ไม่ต้องกังวลที่จะหาทางออก และไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับว่าคุณยังทำมันไม่ได้ไม่ต้องไปสนใจ เมื่อไรก็ตามที่พลังงานการสั่นสะเทือนของคุณสูงขึ้น นะ แล้วคุณรักษาพลังงานสั่นสะเทือนของคุณเนี่ยในระดับสูงเนี่ย ได้ยาวนาน คุณจะค้นพบทางออกเอง นะคุณลองไปฝึกดู นะแล้วคุณจะรู้ว่า ชีวิตที่ยุ่งเหยิงของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ให้ดีขึ้นได้ โดยการใช้วิธีการ3วิธีการเนี่ย ฝึกฝนที่จะยกระดับความรู้สึกของคุณให้สูงขึ้น ให้รู้สึกดีขึ้น ยกระดับ พลังงานสั่นสะเทือนของคุณให้สูงขึ้น คุณจะไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ของคุณหรือปัญหาของคุณได้เลย ถ้าคุณยังอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกับ ที่คุณสร้างปัญหานั้น คุณต้องยกระดับ พลังงานสั่นสะเทือนของคุณให้สูงขึ้น เพื่อที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณ เพื่อที่จะแก้ชีวิตที่ยุ่งเหยิงของคุณให้ดีขึ้น พี่เล็กเป็นกำลังใจให้นะคะ ลองไปฝึกฝนดูนะ เพื่อเปลี่ยนชีวิตที่ยุ่งเหยิงของคุณให้ดีขึ้นแล้วเจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะที่ชมพี่เล็กจนจบ ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆในคราวต่อไป